สวัสดีครับผมฟันธงคอนเฟิร์มจากไทย On the Talk นะครับ ก่อนนอนก็มารับสมองก่อนนอนกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ มีบทความเกี่ยวกับ ไปอ่านเจอบทความเกี่ยวกับชีวิตของ แม่ชีนะแม่ชีในที่นี้แม่ชีในของคาทอลิกนะ ในโลกเราเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าแม่ชีมีแม่ชีสองแบบ คือแม่ชีสว่างกับแม่ชีมืด แม่ชีสว่างก็คือแม่ชีที่สามารถเดินออกมาจากอารามได้ ใช้ชีวิตปกติได้มาเป็นครูสอน เด็กตามโรงเรียนเซนได้โรงเรียน มาตรงมาแต่อะไรเราจะเห็นแม่ชีนะ แต่มันมีแบบชีมืดเนี่ยก็คือคนที่บวชเป็นชีไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถออกจากอารามได้เลยเขาเรียกว่าชีมืดคือ ชีวิตทั้งชีวิตอยู่แต่ในอารามตลอดตั้งแต่เช่นว่าไป บวชเป็นชีนางชีเข้าไปตั้งแต่อายุ20เนี่ยก็อาจจะไป จนถึงก็สิ้นอายุไขเลยนั่นคือตายเลยไม่มีการลาออกได้แล้ว ทีนี้ก็ไปอ่านเจอบทความ ในมติชนนะก็ลงไม่นานแล้ว เกี่ยวกับเรื่อง การใช้ชีวิตของแม่ชีเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมา ในยุโรปนะ ก็เป็นบทความที่คุณอนุสรณ์ ติบยานนท์เนี่ยนะครับแปลไว้นะแล้วก็ นำมาเผยแพร่เมื่อวันที่18มกราคม2560นะในมติชน สุดสัปดาห์ฉบับที่13วันที่19มกราคมเนี่ยในคอลัมน์ประจำนะก็คือคอลัมน์ที่ เรียกว่าชีวิตในโลกใหม่ ก็ เราก็จะวันนี้ก็คืออ่านแล้วก็ได้แง่คิดอะไรหลายอย่าง ในงานเขียนก็บอกว่า ก็ขึ้นต้นดีมากเลย ก็ขึ้นต้น คำอธิษฐานคำปริญญาว่าในนามของ องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงฤทธิภาพ และพระจิตอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้า ซอจูนาอลิซาเบล ซามาติน เลอดา ซานติ ซิมาแล้วก็ทรินิเตสอันนี้ก็เป็นภาษาละตินนะ เป็นผู้ที่เกิดที่เมืองนี้และมีอายุได้ครบ23ปี เป็นบุตรีที่ชอบด้วยกฎหมาย ของดอนมานูเอล เดอซานมาตินและ ดอนย่าอลิซาเบล ฮิซัตโกชาวเมืองโบโนสไอเรสก็คือประเทศอาร์เจนตินานะครับ ผู้มีสภาพร่างกายปกติและมีจิตใจที่เปี่ยมด้วย เหตุอันเนื่องจาก องค์คุณของ พระผู้เป็นเจ้าและได้อบรมในฐานะผู้อ่อนหัดทางศาสนามาเป็น เวลา พอสมควรที่อารามซานตาคารีนา แห่งเซียนาและขอประกาศว่าข้าพเจ้าจะขอบวชเป็นชีอันเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าใฝ่ฝันมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ข้าพเจ้าจะถูกแม้ว่าข้าพเจ้าจะถูกต้านทานและถูกทดสอบด้วยอุปสรรคนานา ไม่ให้ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าก็ตามสิ่งต่างเหล่านี้ล้วนมีผล วันนี้ข้าพเจ้าขอประกาศว่าเจตนาที่จะละทิ้งโลก ของพุทธชนไว้เบื้องหลัง อันนี้ก็เป็นคำกล่าวขอบวชของ แม่ชีซอโจนาอลิซาเบลซานมาติน เด ลาซานติสมานะที่นีเตสในปีคริสตศักราช 1813 พูดถึงการใช้ การบวชเป็นคนที่จะเรียกว่ารับใช้พระเจ้า ของแม่ชีเนี่ยก็ต้องมีเรียกว่า แรงกดดันนะมากมายเลยนะแล้วก็ได้รับความกดดัน มากเหมือนคนที่เป็นคริสเตียนทุกวันนี้เวลาถ้าออกไปทำงานรับใช้พระเจ้านะ มันก็จะได้รับความกดดันเช่นว่าเข้าโรงเรียนพระคริสตธรรมก็จะมีสิ่งกดดันมากมายเลยมีกฎระเบียบ มากมายเลยนะนะเป็นกฎเกณฑ์เต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์บัญญัติขึ้นมานะจริงๆในศาสนาคริสต์นะ หรือการเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยมันไม่ต้องไม่มีสิ่งนี้นะ แต่เรื่องจากว่าความคิดของมนุษย์เนี่ยเหมือนที่เขาบอกว่า ซาตานเนี่ยมันจะเอากฎเกณฑ์เข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า ก็จะทำให้ มีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะหมดเลยซึ่งอันนั้นน่ะการเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยม่านในพระวิหารเนี่ยมันได้ขาดออกแล้วมันก็ได้แยกยุคสมัยออกแล้วนะ ก็เลยมีที่มาของพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่ นะครับ ฉะนั้นในดินแดนโลกใหม่เป็นดินแดนแห่งศาสนาเนี่ยเป็นดินแดน ที่ขึ้นตรงศาสนาจากโรมันคาทอลิกแห่งเดียว ฉะนั้นศาสนาคริสต์ก็แทรกซึมไปทุกส่วนในทุกพื้นที่ สร้างปฏิบัติทางสังคมทางผู้คนและทางเชื้อชาติก็หมายความว่า วันหนึ่งเนี่ยศาสนา คริสต์เนี่ยซึ่งเขาเรียกว่านิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยของโลกนะโดยเฉพาะพวกจักรวรรดิโรมันเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็นำศาสนาคริสต์ ไปใช้ บังคับให้คนเชื่อ ต้องเป็นคริสเตียนถึงคุณจะได้รับสิทธิอภิสิทธิ์ เอกสิทธิ์ในการหยุดวันอาทิตย์นะเพราะวันอาทิตย์เป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้น กรุงโรมหรือกษัตริย์คอนสแตนตินเนี่ยคอนสแตนติน ก็เป็นผู้ที่บัญญัติออกมาว่าวันอาทิตย์เป็นวันหยุดสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนะตอนนี้ก็พวกทาสที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยก็จะไม่ได้หยุดดังนั้น หลายคนก็อยากจะเป็นคริสเตียนที่เป็นทาสก็อยากจะเป็นคริสเตียน แล้วตอนนี้ในตัวศาสนาเนี่ยมันก็ยังเปิดฟังกับเพศหญิงที่ไม่เคยเป็น มาก่อนในดินแดนยุโรปก็คือไม่เคยเป็นสิ่งที่ผู้รับใช้พระเจ้าที่จริง ในศาสนาคริสต์เราเนี่ยบัญญัติไว้ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นผู้ที่เชื่อฟังผู้ชายนะซึ่งเป็นผู้ที่ รับใช้พระเจ้านะแล้วก็ ผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นผู้ทำตามที่ดีเพราะว่าเคยมีความผิดพลาดในกรณีอาดัมกับเอวานะ นะในยุคเยเนซิสสงการ ก็ทำให้มนุษย์ตกต่ำลงไปนั่นก็เป็นความผิดพลาดที่พระเจ้าไม่ให้อภัยอีกเลยก็เป็นตาบาปของมนุษย์ ฉะนั้น นางซอนจัวนาอลิซาเบลซานมาตินเนี่ยก็เข้าสู่ อารามคอนเวนต์ซาน ตาคารีนาแห่งเซนาในปีค.ศ. 1813 ก็ได้ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตในแบบเดียวกับหญิงสาวนับพัน คนในโลกใหม่ ที่เคยได้เลือกมาก่อนในฐานะของหญิงสาวจากชาติตระกูลดีนะ ก็มีสองหนทางให้เลือกหนทางหนึ่งคือการเลือกแต่งงานกับ ผู้หญิงที่ คือแต่งงานกับผู้ชายที่มีครอบครัวที่ทางครอบครัวจัดหาให้นะ หนทางนี้นะ แล้วหนทางที่สองคือการเลือกเป็นเจ้าสาวของพระเจ้าในฐานะนักบวชคือนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมแม่ชีแต่งงานแล้ว บวชเป็นแม่ชีแล้วถึงไม่แต่งงานเพราะว่าถือว่าแต่งงานกับพระคริสต์แล้วไงนะเหมือนที่พวกบาทหลวงของศาสนาคาทอลิกบอกว่า เขาทำเหมือนพระเยซูอ่ะเหมือนว่าเขา เป็นเจ้าสาวในพระคัมภีร์เราบอกเราเป็นเจ้าสาวของพระเมโปรดกนะ ความหมายก็คือว่าเราเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์แล้วเราถึงไม่สามารถจะ ไปแต่งงานกับใครได้แล้วเราต้องรักษาพรหมจรรย์ เหมือนกันนั้นทั้งคาทอลิกเนี่ย ทั้งนักบวชชายและนักบวชหญิงถึงจะต้องรักษาพรหมจรรย์แล้วก็ต้องมี แม่ชีเนี่ยต้องฟังคำสั่งของบาทหลวงอย่างเคร่งครัด ตอนนั้นหญิงสาวส่วนใหญ่ก็มักเลือกหนทางแรกก็คือนะที่อยู่ในครอบครัวฐานะดีก็คือเลือกที่จะ แต่งงาน แต่ก็มันในขณะเดียวกันมันก็มีผู้หญิงที่อยู่ในชาติตระกูลดีเนี่ย ก็ตัดสินใจที่เลือกหนทางสอง เข้าทำงานเข้าบวชเป็นนักแม่ชีอยู่ในอารามนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะก็คือเขาเรียกว่า ได้รับกระแสเรียกอ่ะเช่นว่าได้รับการทรงเรียกได้รับการดลใจหรือเป็นความใฝ่ฝันอะไรเงี้ยนะที่แบบอยากจะ รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้านะ จากนั้นก็มีชีวิตเช่นไรในการอยู่ในอารามนะอะไรคือเหตุจูงใจที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้อง ละทิ้งทางโลกมารับใช้พระเจ้าโดยการบวชเป็นแม่ชีอะไรเป็นแรงผลักดันทางด้านจิตและวิญญาณ ที่ทำให้ ต้องมาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องซ่อนใบหน้าอยู่ในผ้าคลุมสีดำ เราก็เห็นว่าถ้าแม่ชีมืดเนี่ยนะเขาจะไม่เห็นหน้าเลยเขาจะปิดหน้าเลยนะฮะปิดหน้าเลย มันจะต่างกับประเทศไทยมันจะในประเทศไทยเราจะมีแม่ชีมืดอยู่ที่คอนแวนต์นะตรงสีลมอันนั้นก็จะไม่มีใครได้เห็นอีกเลยหลังจากเธออุทิศตัวไปแล้ว มันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นการเสียสละในชีวิตค่อนข้างสูงนะ ฉะนั้นอารามของแม่ชีเนี่ย ก็ทำหน้าที่สำคัญสองประการคือ มันเป็นที่อบรมชั้นสูงที่มีญาติพี่น้องอยู่ในอารามก่อนหน้านั้นแล้ว และการนำญาติเข้าสู่อารามในวัยเด็กเป็น ดังการอบรมจริยวัตรอันงดงามแล้วก็ผลักดันต้นตระกูลของตนให้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ สถาบันสำคัญทางศาสนาประการที่สองก็คืออารามเนี่ยเป็นดังป้อมปราการปกป้อง หญิงสาวและญาติพวกแม่ม่ายผู้ประสบปัญหาต่างๆให้ปลอดภัย ในโลกใหม่ที่หลายสิ่งยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและก็อารามเป็นดังทางออกสำคัญที่ทำให้หญิง สาวนั้นมีทางรอดจากอันตรายทั้งปวงก็ อันนี้ก็เป็นเหมือนประเทศไทยนะก็มีหลายคนก็เป็นหญิงม่ายหญิงแบบ เลิกสามีแล้วก็มาบวชเป็นชีมืดแล้วก็ไม่ออกไปสู่โลกภายนอกอีกเลยนะ ในการที่จะติดต่อทางโลกไม่มีเลยก็เรียกว่าตัดขาดเลย ทีนี้เราก็มาดูว่าคณะนางชีเนี่ยเมื่อมายึดครองแผ่นดินในโลกใบใหม่ได้แบ่งเบ็ดเสร็จไม่นานนักอารามคอนเวนต์แห่งแรกนี่ก็ตั้งอยู่ที่กรุงเม็กซิโกชื่อว่า นิวเอสตา ซิน ยอราเดลานะคอนเซปต์นะก็ตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1540 19 ปีหลังจากนั้นก็เฮอร์นันคอนเดสก็ยึดครองอาณาจักร เอสเตสหรืออารามคอนเวนต์ที่ลิมาเปรูก่อตั้งในปี 1561 เห็นไหม ก็คือเป็นเขาเรียกว่าโลกใหม่อ่ะ ทันทีที่ไปมีการยึดครองอะไรของยุคล่านั้นผมก็มีการนำความเชื่อพวกนี้เข้าไป ประเทศไทยก็มีนะครับ 26 ปีหลังจากที่ฟรานซิสโกปิซาโลเนี่ยก่อตั้งเปรูหลังถล่ม อาณาจักรอินคาที่มีดินแดนที่รกร้างว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความอันตรายทั้งจากสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศก็ทำให้การก่อตั้งอารามคอนเวนต์ล่าช้า จะยกตัวอย่างเช่นที่ซาน เทโกซิลีคอนเวนต์แห่งแรกก่อตั้งหลังการเกิดขึ้นของ เมืองถึง70 ปี ส่วนที่บัวโนสไอเรสนั้นคอนเวนต์แห่งแรกนั้นก่อตั้งหลังจากเกิด ของเมืองถึง165 ปีอ่ะเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าแบบฉับพลันแล้วมันต้องมีค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั้นฉะนั้นความนิยมในการส่งลูกสาวเข้าสู่คอนเวนต์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากการขาดแคลน เพศชายที่ล้มป่วย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่ โจมตีดินแดนใหม่และจากภัยสงครามคือจริงๆตอนนั้นน่ะมันจะมีแบบ ผู้ชายตายมากเลยนะก็เหลือแต่ผู้หญิง เราก็เห็นว่าอย่างกรณีของ พวกอิสลามก็ถึงบัญญัติออกมาว่า ผู้ชายคนหนึ่งสามารถจะมีภรรยาได้อย่างน้อย4 คนแต่ตัวพระ อัลเลาะห์พระมูฮัมหมัด ผู้นำทางศาสดาเนี่ยก็มีภรรยาหลายคนเป็นหญิงม่ายหญิงอะไรก็เอามาเลี้ยงดูไงเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์นะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทางเพศหรอกนะแล้วเป็นการแบบว่าเอามารับไว้เป็นภรรยาเหมือนแบบว่า เป็นคนในตระกูลเดียวแล้วเราจะได้ดูแลได้ไงเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันต้องตัดเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศออกไปไอ้ส่วนเรื่องทางเพศมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศ อันนี้ ต้องมองแบบเขาเรียกว่ามองแบบนัก อนุเคราะห์นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเราต้องมองแบบ จิตใจที่เรียกว่าเกื้อกูลนะกรุณาเมตตาปราณีนะ แล้วก็ พอถึงศตวรรษที่18นะ คอนเวลก็แพร่หลายไปแทบทุกเมืองนะ แล้วก็แทบทุกนิกายในศาสนาจักรล้วนมีคอนเวลในโลก นี้ก็ไม่ว่าจะเป็นที่โดมินิกัน คอนเซปชันคาริซาซิสเตเรียนบริจิตัสเราก็เห็นอิทธิพลของ โรมันคาทอลิกเนี่ยจะอยู่ในแถบลาตินอเมริกันทั้งหมดเลยเนี่ย ฉะนั้นคอนแวนต์ก็กลายเป็นโรงเรียนและที่พักพิงของหญิงสาวทั้งหลายในเวลาต่อมาใช่ไหมพอถึงศตวรรษที่19ที่เม็กซิโกแห่งเดียวมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นนางชีถึง900คนและ ประมาณว่ามีนางชีในโลกใหม่เป็นจำนวนนับพันคนพันพันคนเลยนะก็มีผู้หญิงเนี่ยไปบวชเป็นนางชีเยอะแยะเลย ฉะนั้นนางชีเนี่ย ก็มีในเรานี่เราจะมาแบ่งประเภทของนางชีนะแบ่งตามอารามแล้วก็ผู้หญิงที่เข้าบวชเป็นนางชีก็มีด้วยกัน2เพศใหญ่ๆประเภทแรกเรียกว่าพวกคาปูชิน หรือนิกายเท้าเปล่าที่ผู้บวชไม่สวมรองเท้าแล้วก็มุ่งทำงานกับคนจน คนพื้นเมืองเป็นหลักอันนี้เราก็จะเห็นในแม่ชีเทเรซ่านะที่ประเทศอินเดียนะที่ตายไปแล้วนะนั่นใช่เลย เธออยู่ในคณะคาปูชิน แล้วก็มีนิกายที่สองคือที่เรียกรวมๆว่า ช็อตคือผู้ที่สามารถบวชเนี่ยสามารถใส่รองเท้าและมักอยู่แต่ในอารามเพื่อทำกิจ แห่งการภาวนาเป็นหลักอันนี้เขาเรียกว่าแม่ชีมืด ดังนั้นคาปูชินก็คือชีสว่างนะเราก็ถ้าชีมืดนี่เขาจะอยู่แต่ในอารามเลยจะไม่ออกมาข้างนอกอันนี้ของเขิงอะไรนี่เขาจะมีตัวแทนไปซื้อ สั่งให้มาส่งอะไรเงี้ย ฉะนั้นอารามแห่งแรกเนี่ยจะมีสมาชิกเรา15 ถึง 35 คนเท่านั้น ในขณะที่ อารามแบบสองจะมามีสมาชิกขนาดใหญ่แล้วก็มี เช่นว่าประมาณสัก50 ถึง 100 คน บางอารามก็มี ถึง200 ถึง 300 คนนะ แล้วก็สมาชิกในอารามก็จะคุมหน้าอยู่เสมอคือปิดใบหน้าเหมือนที่เราเห็นพวก คนตะวันออกกลางนะพวกอิสราเอล พวกชุดฮิญาบนะนั่นนะใช่คล้ายๆกันนะ การเข้าเป็นนางชีต้องมีการฝึกหัดก่อนนะ ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ยเด็กสาวก็จะได้รับการตรวจทานความเชื่อทางศาสนาแล้วก็ การแสดงเจตจำนงถึงเสรีถึงการขอเข้าเป็นแม่ชีว่า เป็นไปได้โดย หรือเป็นไม่ได้อะไรเงี้ยจะเป็นได้เป็นไม่ได้นะ ต้องมีการถูกบังคับทั้งสิ้นนะเช่นว่าต้องมีการทดสอบ มีการกดดันมีการโอ้โหหลายอย่างฉะนั้นผู้ที่ผ่านการทดสอบเนี่ย จะต้องแสดงหลักฐานอายุ วันเวลาที่รับศีลจุ่มคือศีลบัพติศมาก็คือหมายว่าได้รับศีลจุ่มของ เขาเรียกว่าศีลบัพติศมานะถ้าของคริสเตียนนะ แล้วก็มีสายเลือดที่บริสุทธิ์ได้แก่เป็นคนผิวขาว แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม เป็นบุตรตามกฎหมายและไม่เป็นลูกผสมที่มีสายเลือดของชนพื้นเมือง อันนี้เป็นข้อแม้นะเราก็จะ เป็นข้อแม้ดังนั้นเหตุผลอื่นโดยเฉพาะการเป็นบุตรตามกฎหมายอาจได้รับการยกเว้นในความเป็นจริงอารามคอนเวนต์มักเป็นที่พึ่งของผู้ที่ส่งบุตรนอกกฎหมายมาพำนักนะอันนี้ก็ ในทางปฏิบัติมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นในเรื่องของสายเลือดนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อยกเว้นหากพ่อแม่หรือ แม่มีสายเลือดปะปนจากคนพื้นเมือง คำปฏิเสธจะมีขึ้นในทันทีหากตรวจพบนะ ดังนั้นระยะเวลาในการฝึกเป็นนางชีนั้นจะแตกต่างกันไปตามแล้วแต่ของแต่อารามนะ บางอารามนี่ก็จะกินเวลานานถึง นับ10 ปีอย่างต่ำคือไม่น้อยกว่า1 ปีสำหรับการทดสอบการปรับตัวให้เข้ากับอารามคือในประเทศไทยก็มี ก็ต้องไป อยู่ก่อน แล้วก็จะมีเหมือนคล้ายไปเข้าเก็บตัวค่าย AF Academy อะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็จะมีผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยคล้ายๆเงี้ยอยู่ได้ไหม บางทีอยู่ไม่ได้อะไรใจร้อนวูวามทะเลาะใครไม่มั่วเลยหรือว่าเกี่ยงงานอะไรหรือว่าไม่ตื่นตามเวลาอะไรเขาเนี่ยเขาก็ ไม่ให้ผ่านก็ตกรอบไปก็ต้องออก ฉะนั้นเมื่อครบกำหนด คนที่เป็นนางชีฝึกหัดก็จะถูกทดสอบด้วยการทดสอบความรู้ทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นด้านการภาวนาคือการอธิษฐานนะแล้วก็ ด้านพฤติกรรมในอารามนะแล้วก็เมื่อสอบผ่านเนี่ยนางชีฝึกหัดก็จะเข้าปฏิญาณตนเพื่อออกบวชเป็นนางชีพร้อมคำมั่น4 ข้อคือ 1. เราต้องยอมรับคำสั่งและเชื่อฟังการตักเตือนจากนางชีผู้อาวุโสก็เหมือนเมืองไทยก็มีเหมือนมันเคยมีคนเอาคลิป YouTube มาลงนะการบวชเป็นชีมืดนะแล้วเขาจะมีแบบเนี้ยมีการมอบข้อแม้ข้อ1ข้อ2ข้อ2จะต้องปฏิญาณตนที่จะรักษาพรหมจรรย์นะคือเป็นชีแล้วแต่งงานไม่ได้แล้วนะหมดสิทธิ์แล้วนะ ข้อ3แล้วก็ ข้อ3ต้อง รับความโดดเดี่ยวในการใช้ชีวิตเป็นกิจสำคัญคือชีวิตอยู่ในอารามนี่คือโดดเดี่ยวจริงๆเลยนะคือหลังจาก ไปอธิษฐานไปอ่านพระคัมภีร์เสร็จแล้วก็อาจจะมีการกินข้าวร่วมกันอาจจะได้คุยกันบ้างแต่นอกนั้นก็ทุกคนต้องแยกตัวไปห้องใครห้องมันนะ และข้อสุดท้ายคือต้องยอมรับ ไร้ซึ่งทรัพย์สินและสิ่งของ คือ เป็นแม่ชีนี้แม่ชีมืดในอารามในประเทศไทยก็เป็นแบบนั้นคือไม่มีทรัพย์สินอะไรทรัพย์สินก็คือมีอะไร มีหมอนมีผ้าห่ม มีพระคัมภีร์แล้วก็ชุดแม่ชีเท่านั้นเองนะแค่นั้นเองนะเงินทองไม่มีนะไม่มีอะไรไม่มีสมบัติอะไรเลย ทั้งนั้นทั้งสี่ข้อนี้เป็นกุญแจสำคัญ ต่อการได้กลายเป็นเจ้าสาวของพระเจ้านะคือเจ้าสาวของพระคริสต์เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกนะ ดังนั้นอายุของหญิงสาวที่เข้าสู่อารามในคอนเวนต์นะมีอายุตั้งแต่26ถึง45อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่ไม่รวมถึงหญิงม่ายที่ตัดสินใจเข้าสู่อารามในภายหลังนะแม้ว่าโดยหลักทั่วไปจะอนุญาตหญิงสาวเข้าบวชเป็นนางชีได้ตั้งแต่อายุ12ปีก็ตามแต่อายุที่น้อยที่สุดที่พบ ในบันทึกคือ16ปี มัน การอายุ26เนี่ยถึง45มันเป็นมาตรฐานทั่วไป ตรงนี้ก็บอกว่าอย่างนี้ ในตัวเลขเนี่ยก็แสดงเห็นว่าหญิงสาวที่เข้าสู่อารามมักพ้นวัยแต่งงานแล้วก็ทำให้เห็นว่า อารามคอนเวนต์คือคำตอบสำหรับผู้ที่ไม่อาจ หาสามีที่เหมาะสมได้คือบางคนไม่เอาแล้วฉันไม่ต้องการใช้ชีวิต ครอบครัว ทีนี้มันมีอย่างเงี้ย ในด้านภาคยุโรปในสมัยก่อนตัวปัญหาเศรษฐกิจเองก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเข้าสู่อารามนะโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่18ในบราซิลนะเมื่อกิจการน้ำตาลในดินแดนแถบนั้นประสบปัญหาขาดทุนย่อยยับ ตัวก็มีพบว่ามีหญิงสาวที่ถูกส่งจากครอบครัวเข้าสู่อารามจำนวนมาก ฉะนั้นสิ่งที่ต้องนำ ติดตัวไปนอกเหนือจากความเชื่อความศรัทธาก่อนเข้าสู่อารามคือเงินทองที่จำเป็นสำหรับการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็เป็นแบบในยุคแรกๆนะมันจะมีชีสองประเภทนะถ้าชีสว่างต้องใช้เงินแน่นอน ดังนั้นเงินหรือทองนี่ก็แบ่งเป็นเงินแรกเข้าเป็นเงินรายปีที่ครอบครัวของนางชีจะต้องส่งมาสมทบในภายหลัง แล้วก็จำนวนเงินแรกเข้าในช่วง ต้นศตวรรษที่17อยู่ที่ 2,000 ถึง 3,300 เปโซ แม้ว่าจะมีการบันทึกว่าหญิงสาวจากตระกูลใหญ่นางหนึ่งมอบเงินแรกเข้าให้อารามซานต้าคาริ นาโนกุโซถึง 17,000 เปโซก็ตามนะฉะนั้นจำนวนเงินเหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับเมื่อถึงศตวรรษที่18เงินแรกเข้าอารามก็เพิ่มสูงขึ้น 4,000 เปโซ อันนี้มันก็คล้ายๆการบวชเป็นพระในเมืองไทยเหมือนกันนะ พระในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ทุกที่เลยนะไม่ได้ไปอยู่ฟรีกินฟรีนะ ถึงเดือนต้องมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ต้องค่าจ่ายค่านู่นค่านี่เต็มไปหมดเลย มันมีค่าใช้จ่ายนะ ดังนั้นก็ว่าไปแล้วการบวชเป็นนางเป็นแม่ชีนี่ก็ ลาออกไม่ได้เลยนะ นี่ก็คือการแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยคือเป็นการเปรียบเทียบแต่งงานแล้วลาออกไม่ได้ เหมือนคนที่เป็นคริสเตียนอ่ะถ้าแต่งงานแล้วนี่ ต้องอยู่กับสามีไปเลยนะถ้าเลิกกันนี่ก็คือหาทั้งสามีกับผู้หญิงนี่ห้ามไปแต่งงานใหม่จนฝ่ายจะตายจากกันไปข้างหนึ่งค่อยแต่งงานใหม่ได้นั่นได้ ดังนั้นมารีลุยซาเดอซานบาโล โทโลเม่เนี่ย ที่บวชเข้าเป็นนางชีในอารามคอนเวนชั่น ที่ปูเอบาในศตวรรษที่17ได้จดบันทึกของเธอว่าครอบครัวของเธอต้องสูญเสียเงินในการจัดงาน เฉลิมฉลองของเธอสูงถึง 5,000 เหรียญเปโซทองคำเลยคล้ายๆบวชพระในเมืองไทย มีโอ้โหฝ่าจะบวชได้นี่ต้องมีการเลี้ยงพระเพลมีพระบวชใหม่เพอะไรอู้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ดังนั้นการสิ้นเปลืองเงินทองชนิดนี้ก็ไม่ปรากฏในอารามของนางชีตเปล่าหรือพวกคาบูที่ทำงานกับคนยากจนชนเมืองฉะนั้นค่าแรกเข้าอารามเหล่านี้ก็ มีเพียงอะไร เตียงผ้าปูที่นอนและของใช้ที่เป็นส่วนตัวเท่านั้น ในอารามของแม่ชีตะเป่าเนี่ยคือจะรับเงินอุดหนุนจากชาวบ้านในชุมชน จาก นอกเหนือจากที่อารามทั้งหลายล้วนครอบครองที่ดินที่มีผู้บริจาคค่าเช่าที่ดินเหล่านั้นที่จะช่วยเหลือเลี้ยงดู หล่อเลี้ยงอารามให้อยู่ได้ อันนี้มันเป็น คือ หนึ่งความเชื่อความศรัทธามันก็ต้องมีนะ ในเรื่องทางด้านจิตวิญญาณแต่ในเรื่องของโลกความเป็นจริงอ่ะ มันมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรนะเหมือนบวชคริสเตียนอ่ะเหมือนพระ เวลาไปบวชเป็นพระเนี่ยไปสวดมนต์จะไปอะไรบิณฑบาตอย่างเดียวอยู่ไม่ได้นะนั่นก็ต้องไปเหมือนรับกิจนิมนต์ไป อะไร ไปที่นู่นไปที่นี่นะเพื่อจะได้มีคนใส่ซองให้นะ อันนี้ก็เรียกว่า ต้องอยู่ในโลกของความจริงด้วยนะที่นี่มันก็สวนกระแสนะ ทีนี้ก็มาดูตารางการใช้ชีวิตอยู่ในอารามของแต่ละวันสำหรับแม่ชีนะ อันนี้ก็เอาแบบคร่าวๆก็คือว่าในแต่ละวันก็เริ่มด้วยการ สวดมนต์เอาภาษาสวดมนต์นะเขาเรียกว่าสวดมนต์ อันนี้นะสวดมนต์ตอนเที่ยงคืนที่โบสถ์ หลังจากนั้นก็จะได้รับอนุญาตให้กลับสู่ห้องพักและพักผ่อนแล้วก็จะถูกปลุกให้ทำพิธีมิสซารุ่งกับอีกครั้งในเวลา 5 นาฬิกาคือนอน5 ชั่วโมงเอง หลังพิธีมิสซาเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นการทานอาหารร่วมกันกับ ก่อนที่จะมีการสวดมนต์อีกครั้งในเวลา 6:30 น.การสวดมนต์ครั้งนี้จะรวม การภาวนาไปด้วย พิธีมิสซาก็หมายถึงว่าการทำพิธีของพวกคาทอลิกเขานะถ้าเป็นคริสเตียนก็หมายถึงว่าการมาอ่านคัมภีร์ การมาพูดเรื่องพระคัมภีร์แต่ละคนก็มาพูดนะ แต่ตัวบาทหลวงก็จะเป็นผู้พูดพระคัมภีร์ให้ แม่ชีฟังแล้วก็แม่ชีก็ จะฟังแล้วก็ส่วนการภาวนาก็คือการอธิษฐานนะการอธิษฐาน แล้วก็ สวดมนต์นะขนาดแหละการอธิษฐานหรือการสวดมนต์แหละมีการรวมกันอยู่ที่เดียวกันเลย ทีนี้ 8:30 ถึง 11:30 ทุกคนจะกลับเข้าสู่ห้องเพื่อทำกิจส่วนตัว ก็มันดูตอนแรกมันดูเหมือนหนักใช่ไหม 6:30 ถึง คือ 5:00 ตื่นใช่ไหมทำพิธีมิสซาแล้วก็ทานอาหารร่วมกันก่อนที่จะมีการสวดมนต์ครั้งในเวลา 6:00 น.ก็กินข้าวเช้ามากเลยนะ ฟันธงเนี่ยเคยไปพักที่ หนองบัวลำพูนะเข้าไปในของคาทอลิกอ่ะเขามีให้เช่า เราไปนอนคืนละ75 บาทมีอาหารกินด้วยนะ ก็เจอแต่บาทหลวงบาทหลวงเดินตรวจทั้งคืนเลย มาดูความเรียบร้อยเราเหมือนเด็กเลย ทีนี้ หลังจากพิธีมิสซากินอาหารเช้าเสร็จแล้ว 8:30 11:00 ทำธุรกิจส่วนทำกิจส่วนตัว เช่นอาบน้ำอ่านพระคัมภีร์ พอ 11:15 เป็นเวลาอาหารเที่ยงใช่ไหมเหมือนเมืองไทยเลยไหม 11 โมงกินพระฉันเพล ระหว่างอาหารเที่ยงการระหว่างทานอาหารจะมีผู้รับผิดชอบอ่านพระคัมภีร์หรือบทสวดให้ฟัง มันเหมือนตอนที่พระธงไปเรียนพระคัมภีร์เลยนะ มันเป็นเวลาแบบนี้เลยนะเข้าเป็นเวลาคอร์สเป็นคอร์สเป๊ะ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 เลยนะ ตื่นตี 5ฟันธงจะเล่าประสบการณ์ตอนเป็นนักเรียนพระคัมภีร์นะ ตื่นตี 5นอน 3 ทุ่ม บังคับนอนเลยนะปิดนอน 3 ทุ่มปิดไฟเลยนะปิดไฟมืดตื้อเลยแล้วถ้าวันไหนทำหน้าที่หัวหน้าตึกหัวหน้านักเรียนอ่ะ ก็ต้องเดินตรวจ ห้องไหนไม่ปิดไฟแล้วก็ต้องไปบอกให้ปิดไฟนะ แล้วก็มี ในช่วงเวลาการถือศีลอดเช่นเทศกาลอีสเตอร์ก็จะมีการสารภาพบาปร่วมกันระหว่างมื้ออาหารด้วย ก็มีการสารภาพบาปว่าทำอะไรผิดไปมั่งอะไรเนี่ย ต่อพระเจ้าต่อเพื่อนอะไรเงี้ยขอพระเจ้า พระราชทานอภัยโทษให้อะไรเนี่ย ฉะนั้นหลัง อาหารตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนซึ่งเปิดโอกาสให้ แม่ชี ได้สนทนาแลกเปลี่ยนกันก็อาจจะคุยเรื่อง ต่างๆได้นะเกี่ยวกับพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ก็ คนที่เป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนพระคัมภีร์หรืออยู่ในอารามเนี่ยเขาจะไม่คุยเรื่องอื่น เขาจะคุยเรื่องในพระคัมภีร์เรื่อง อาจจะ แรกๆไปใหม่ๆก็อาจจะคุยเรื่องส่วนตัวกันนะไปทำเคยทำอะไรมาก่อนเคยใช้ชีวิตยังไงอะไรอยู่ในครอบครัวในเรียนอะไรมาอะไรเงี้ย หลัง พอบ่ายสองทุกคนก็กลับไปที่โบสถ์เพื่อสวดมนต์ต่อนะ พอบ่ายสามถึง5 โมงก็ทำกิจกรรมสำหรับอารามแล้วมีการภาวนาควบคู่ไปด้วย ถึง5 โมงนะบ่ายสามถึง5 โมงสมัยฟันธงนี่รู้สึกบ่ายโมงนี่ บ่ายโมงครึ่งบังคับให้นอน <laughs> นอนกลางวัน ตื่นที่บ่ายสามมานั่งแล้วก็มาอธิษฐาน ร่วมกัน แล้วก็บ่ายสี่ถึง บ่ายสี่ไปแล้วก็มานั่งเรียนพระคัมภีร์ถึง6 โมงถึง5 โมงฝ่า ก็กินข้าว พอถึงเวลา 6:45 น.ก็จะเป็นเวลาสำหรับอาหารเย็นนะ 6:45 น.ตอน ก็เป็นเวลาก็ 6:45 น.เป็นพูดถึงว่า6 โมงเย็นของเราเนี่ย6 โมงเย็นของเรา ก็กินอาหารเย็นเย็นมากเลยนะเพราะเย็นจริงๆนะ 6:45 น.แต่ของฟันธงนี่กินรู้สึกจะประมาณ5 โมงไปแล้วนะถึงประมาณ6 โมงแล้วเราก็ต้องล้างทำความสะอาดห้องอาหารห้องครัวด้วยนะ เพราะ หลังอาหารเย็นก็เป็นการมาภาวนาร่วมกันถึง2 ทุ่มก่อนที่คนจะได้รับอนุญาตเข้าสู่ที่พัก นี่อันนี้ก็เป็นในกิจวัตรประจำวันนะ ถ้าเป็นของเราก็กลับไปเรียนต่อตอนทุ่มหนึ่งก็มานั่งเรียนต่อถึง3 ทุ่มถึง2 ทุ่ม เรียนอีกชั่วโมงหนึ่ง ถึง2 ทุ่มครึ่ง แล้วเราก็รีบ พอเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องรีบไปอาบน้ำเลยนะเพราะ3 ทุ่มนอนแล้ว คนต้องนอนแหละมันเป็นอะไรที่มีโปรแกรมกำหนดหมดเลย ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เข้าไป